ผมน้องโจยมนินทร์ครับผู้บริหารหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งแต่รับศิลปินอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเข้ามาเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าชื่อเสียงวงสาวน้อยแพงนี่เพิ่มขึ้นหลาย เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานหลายกว่าเก่า อุ๋งอิงนี่เป็นหนึ่งใน10 ล้าน ที่น้องโจตามหาครับ ขอบคุณ FC ที่ซอยกันสนับสนุนครับ มื้อนี้ครับเป็นมื้อพิเศษ สิมีนักข่าวหลายสำนักนะครับวันนี้ สิมาทำข่าว มาหอดไปเนาะนักข่าวนี่เนาะ
โอ้ย สวัสดีครับพ่อโจ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมาเจอตัวจริงบอสโจในวันนี้ทำไมไม่เห็นเหมือนในYouTube เลยอ่ะ
พี่มอสต้องบอกว่าหลอกกว่าใน YouTube สิพี่เอาไหม
อ๋อ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแนะนำตัวหน่อยนะ คือผมคำมอสเพชรบ้านแพง อยู่ไทยรัฐ ไทยฮัทอิงติ้ง
คือฮัดคักฮัดแน่
<laughs> ไทยฮัทอิงติ้งนิว คือ วันนี้ผมอยากจะถามประเด็นที่ว่า บอสโจมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้น้องอุ๋งอิงนี่โด่งดังเป็นพลุแตก
บ่มีเคล็ดลับอิหยังมากมายหรอกครับ คือ FC เพิ่นเห็นบ่พี่น้องเพิ่นหน้าเวทีพี่น้องในโซเชียลเพิ่นสนับสนุนผม
อ๋อ
เพิ่นเมืองแง่ง เพิ่นให้การต้อนรับกับลูกทีมผมครับ
ครับ
บอสโจคะดิฉันปอมแปมจากสำนักข่าวเฟรกนิวค่ะ ตอนนี้เป็นประเด็นทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะบอสโจ กับประเด็นใหญ่ที่ว่าจริงหรือไม่คะที่อุ๋งอิงดังเพราะบอกเลขถูกทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะบอสโจ
อืม
เอาแม่นอยู่บ่ อุ้งอิงดังเพราะบอกเลขถึงยี่ลิติพี่น้อง มีคนขึ้นต่อเลขอยู่ติอยู่นี่ บ่แมนดอก มันเป็นโชคชะตามันเป็นจังหวะพอดี
อืม
มืออื่นผมสบีสารแม่ฮันนี่พอดี
ศาลแม่นี่
อยาก เรียนเชิญนักข่าว ไปทำข่าวเลยมืออื่น
อ๋อ
ไปกันค่ะพี่มอส
ไป
ไปพิสูจน์น้ำกันเลย
เดินทางต่อ
ไป ศิลปินอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง หลังจาก ได้ร่วมงาน ได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายเหตุการณ์เพราะว่าจะเป็นเหตุการณ์ดราม่า หลังจากนั้นเขาจะใช้ชีวิตอย่างไร เขาจะปรับตัวอย่างไร เสียงปรบมือให้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเว ที บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทื่อก็ใจบ่ดี ให้แน่แต่มี FC พอได้ลีได้สนความท้อ บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทื่อ มีให้ ซอยกันลองเลยเด้อจ้า
แม่น้อยคนนี้
บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่อ กีฬาของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ้งอิงคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ หวานใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่น ฝากจากแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทื่อได้นั่งลีให้ ลังเทื่อได้นั่งเสียใจ นั่งห้องไห้อยู่หลังเว ที ตาช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัย16 ปี ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า ขอโอกาสลุงป้า FC จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเวนจ้า
อย่ามาสู้กับเธออย่างคะ
จากนามา6 ปี มาเป็นกะลีกะบอได้สีคือเก่า ขายของอยู่นี่ขายบอดีน้องสีเศร้ากลับเมื่อบ้านไปรับจ้างเกี่ยวเขา ได้เงินมาน้องสิเอาไปซื้อเหล้ากินให้เมาเมาเราให้ สี ยังบ่จบ
พอ
โอ้ยมันกัดสิ้นคอย
เบิ่งเนี่ย ลูกกูให้จนร้องเพลงบ่ถือก
เป็นยังละลา
ลูกลา อันถือ
บ่เป็นหนาเยอะเบิดละบอก
เบิ่งผมเนี่ย ว่าเป็นมามา
เฮ้อ เลย แมตช์นี้แมตช์เดียว
เออแมทนี้แมท ผมชอบอ่ะลูก อันเติมแน่นี่เติมแน่นานั่น
มาหลามาแม่ขอฟังกันให้ได้ลูกเด้อเอาอีหลา
เออ
เป็นยังน้ำตาหนูคืออะไรลูก
นี่
แม่มานะแม่ต้นน้ำ
เออว่าไดลูก
ว่าจังไหนลูก
อีลาพ่อดราม่าหลายลางเทื่อลาก็ท้อเด้แม่
เราเรื่องดราม่านี่ มันเสียที่ถีบตัว
สำเนียง เดี๋ยวบอกแต่หนูนะลูกแม่ร้องเพลงผิดคำเดียวด่ากูทั้งประเทศ
เอ้ย อย่าบ้าเขา
โอ้ย
อุ้งอิงลูก บ่เป็นหยังดอก ถอได้เด้แต่อย่าถอย เหมือนที่เขาว่าน่ะล่ะลูก ยิ่งสูงนั่นมันก็ยิ่งฮ้อน
เอาแม่บ่แม่นยิ่งสูงยิ่งหนาวติจ้า
โอ้ย เบิ่งแม่แต่งตัวเนี่ยสิมาหนาวหยังแต่แม่ย่างขึ้นมาได้ฮ้อนมาสั่นคุณน่ะเบิ่งที่ละฮ้อน
นมก็บ่มี
เออ
จักบอกอย่างดอก
นมบ่มีก็มีอยู่หัวนม
ลูกฟังแม่เด้อ
เออ
เป็นกระเทยจำไว้อย่าหยุดสวย ถึงมีควยมีกระดองต้องแต่งหญิง เป็นกระเทยกระเดือกใหญ่น่ารักจริง ยืนแอบนิ่งหากินแต่ผู้ชาย ขอเสียงนะคะ อุ้ยมาหลายแท้อันขอเงินแน่
ของเงินน่ะคือสิยากอยู่
อีหล่า
จ้า
คนเฮาน่ะมันหักบ่คือกัน
แม่น
คนที่เขาหักเขาก็มี
อืม
คนที่ซักเขาก็มี
สร้างหลาย
ปกติคนที่ซักหลายกว่าคนหักว่าบ่แม่นคนหักเขาหลายกว่าคนซัก เขาเฮ็ดหน้าที่ของเขาดีที่สุดอีหล่าคนที่เขาหักเขาเขาจะได้หักเขาเพิ่มขึ้นคนที่เขายังบ่เปิดใจหักเขาเขาอาจจะเปิดใจหักเขาก็ได้หนู
ขอบคุณแม่ทั้งสองเด้อจ้า
จ้า
ลาสิตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดและสิบ่หยุดพัฒนาจ้า
เศร้าไห้เนี่ย เราเพลงมาถือที่ซื้อกับไห้เงือกเงือกเลย
แม่กันอุ้งอิง
จ้า
ฮ้อนบ่นี่พัดลม นี่เพลงนี้เลย เจ็บท้องบ่ลูก
เออมือนี่พ่อเจ็บท้อง
ลาเล่น เดี๋ยวมื้อนี้ลงคอนเสิร์ตอีหลากลับไปพักผ่อนเลยเด้อเพราะว่ามื้ออื่น
อย่างแม่เอ้ย
พ่อโจสิพาไปศาลแม่ฮันนี่ไปแต่เช้า
เออเย็นอยู่ตอน
เดี๋ยวกลับไปพักผ่อนเลยยามมื้อเว้นก็ไปงานยามมื้อแลงก็มางานอีหลาต้องหาเวลาพักผ่อนหลายๆเด้
แม่ ตัวเท่านี้คือแห้งหลายแท้เออพลังหลายอีหลี
ไปจับเลขว่าจ้า
แม่นไปจับเลขอันนี้แล้วคอนเสิร์ตแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เออ
พัดลมจ้า
พะลุ
ถือเอาเนี่ยถือให้ดูแล้ว
โอ้ย
ว่าเจ็บท้องตัวมือนี่
เจ็บป่ะลูก
บ่
แสง
เสียง
แสงโอ้เจ็บท้อง
ไปไปไป